การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 2 วิชา ฝึกทักษะคณิตศาสตร์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กๆ ได้อ่านคำอ่านตัวเลข 0 ถึงเลข 3 กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านเลข 4 ถึงเลข 7 กันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวเลขแรกคือเลข 4 สอเสือ สระอี ไม้เอก อ่านว่า สอ อีสี ไม้เอก สี อีกรอบนะคะเด็กๆ สอ อีสี ไม้เอก สี ต่อจากเลข 4 คือเลข 5 หอหีบ สระอา ไม้โท อ่านว่า หออาหา ไม้โท 5 อีกรอบนะคะเด็กๆ หออาหา ไม้โท 5 ต่อจากเลข 5 คือเลข 6 หอหีบ กอไก่ อ่านว่า หออกกอหก อีกรอบนะคะเด็กๆ หออกกอหก ตัวเลขสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ต่อจากเลข 6 คือเลข 7 จอจาน สระเอ ไม้ไต่คู ดอเด็ก อ่านว่า จอเอดอเจ็ด อีกครั้งนะคะเด็กๆ จอเอดอเจ็ด ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เตรียมหนังสือทักษะคณิตศาสตร์ เล่มสีเหลืองขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า 6 ค่ะ โจทย์บอกว่าให้เด็กๆ สังเกตภาพ นับจำนวน แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ลงในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ถูกต้อง เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ ภาพที่ 1 ขวด ให้เด็กๆ ใช้ดินสอขีดนับขวดทีละใบ ได้เท่าไหร่ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 2 กระป๋อง ให้เด็กๆ ใช้ดินสอขีดนับกระป๋องทีละใบ ได้เท่าไหร่ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 3 ทอฟฟี่ ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับทอฟฟี่ทีละเม็ด ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 4 อมยิ้ม ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับอมยิ้มทีละชิ้น ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 5 ถุงขนมข้าวเกรียบกุ้ง ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับถุงขนมข้าวเกรียบกุ้งทีละถุง ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 6 โดนัท ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับโดนัททีละชิ้น ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 7 ไอศกรีมแท่ง ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับไอศกรีมแท่ง ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ภาพที่ 8 ไอศกรีมโคน ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับไอศกรีมโคน ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 7 กันต่อเลยนะคะเด็กๆ โจทย์บอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพ นับจำนวน แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ถูกต้อง ทำเหมือนกันกับแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 เลยนะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ภาพที่ 1 สบู่ก้อน ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับสบู่ก้อนทีละก้อน ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 2 ขวดแชมพู ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับขวดแชมพูทีละขวด ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 3 แปรงสีฟัน ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับแปรงสีฟันทีละอัน ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 4 หวี ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับหวีทีละอัน ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 5 เสื้อ ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับเสื้อทีละตัว ได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 6 เสื้อนักเรียน ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับเสื้อนักเรียนทีละตัว ได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพที่ 7 กางเกง ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับกางเกงทีละตัว ได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ภาพสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ภาพที่ 8 กระโปรง ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับกระโปรงทีละตัว ได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ